แก๊สเร่งบ่ขึ้นนะครับนี่ตัวนี้ตัวเร่งนะครับนี่เบิ่งแก๊สเขาเปิดไปปุ๊บนะหมุนจนสุดครับเนี่ย เร่งไม่ขึ้น นะครับ ปิดนะครับ วันนี้เราถือว่าแก้ไข นะครับ แก๊สตัวนี้อาจจะอุดตัน นะครับ ดูสายตัวนี้มา ออกมาก่อนครับ ว่ามัน โอ้สนิม ไม่หรือเสียตัวนี้อ้าว ไปไปมา โอ้ไป เป็นลักษณะนี้ แดงมาแล้วนะครับ เอา ไปทำความสะอาดหลังซะก่อนนะครับจังมาดูบางของใน สะอาดมาเรียบร้อยก็สิไหม้ขึ้นแน่ นะครับ เราก็มีกุญแจเบอร์17จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ครับ เบิ่งเห็นไหมครับเนี่ย น็อตที่ขัน คลายออกเลยออกแล้วครับเนี่ย เบิ่งใกล้ โอ้ย เห็นบ่เห็นบ่นี่ ใกล้เลยนี่ ว่าวเปิดนี่มองว่าวปิดเปิดนะครับ ไป นะครับมันจะสกปรกมากเห็นได้ชัดเลยเห็นบ่ มันจะมีรูน้อยสกปรกครับเราต้องทำความสะอาดมันนะครับ อาจารย์ก็เอาเข็มมาแย่ได้ โอ้เหนียวตึงๆเลย น้อยโอ้ยมองเห็นนะครับเข็มนะครับ มันจะมีรูนะครับรูตรงไขมานะครับ โอ้ยน้อยตรงกัน เนี่ยเข้าไปพอมันอุดตัน ถ้าไม่จัดแลนบ่สะดวกนะครับเนี่ยไปเลย ทำให้แก๊สแลนบ่สะดวกมันอุดตันนะครับมันเหนียว มันเกิดน้ำไม่เหนียวมาอุดตันมัน นะครับ สอดปึ๊บ นะฮะเป่าเรียบร้อยเก็บไว้ก่อนตรงนี้ปึ๊บห้องกับประกอบเข้าไปคือเก่าเลยครับ นี่เหนียวไปเลย โอ้ แจขันให้แน่นนะครับ แจเบอร์7นะครับขันให้แน่น นะครับ นะครับ เอาไปประกอบของคือเก่านะครับ เป็นหักออกมา เอาไว้ใส่นี่คือเก่า อันนี้คายมาหน่อยให้อากาศออก ให้อากาศถ่ายเทสะดวก หม่องนี้คือตัวปรับนะครับ จะปิดไปปิดมานะครับ โอเคครับ ไปประกอบกันเลยครับ ครับนี่ ขันให้แน่นนะครับนี่ เพราะว่าเอาไว้แก๊ส เป็นขันบ่แน่นแก๊สสิรั่วนะครับ เป็นขันให้แน่นเลย เพราะว่าสายมาจากถังแก๊สนะครับ สายตัวนี้ โอ้ เรียบร้อย โอเค เป็นจั่งใด ต้องได้ลองเบิ่งแล้วครับทีนี้ ยัด เปิดตัวนี้ เปิดเบิ่ง โอ้ ดีครับ ตัวนี้เปลวไฟของปิดตัวนี้เข้าไปหน่อย เปลวไฟมันสิหลายเกิน นะครับ ตัวนี้คือตัวปรับแก๊สนะครับ ตัวปรับเปลวไฟครับ ปรับให้มันได้พอดี อีกครั้ง โอเคไหมครับ ผ่อนได้ ผ่อนได้ ผ่อนแรงได้ โอเคครับ ถือว่าจบภารกิจซ่อมแก๊ส <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้วันหยุด ซ่อมแก๊สให้แม่บ้านนะครับ ผ่านนะครับ ผู้ใดแก๊สมีปัญหา ลองเฮ็ดลองเบิ่งเนาะครับ ลองแก้ปัญหาลองเบิ่ง บ่ต้องไปหาช่างยากนะครับ เฮ็ดง่ายๆ นะครับ พ่อบ้านบางคนคิดว่าก็เฮ็ดได้ หรือแม่บ้านก็เฮ็ดได้ครับ ขอบคุณครับ